เอาครับสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาสิไปที่เลขดับจักหน่อยนะครับเนาะ นะครับดับในชุดนี้ก็คือดับ10หน่วยนะครับเนาะดับ10หน่วยบนนะครับก็คือในชุดนี้เป็นชุดที่เดินยาวมากๆก็คือถึง38งวดเลยนะครับ38งวดยังไม่มีสะดุดเลยนะครับแล้วบานที่นี่ในงวดนี้มันจะเป็นแบบไหนนะครับเนาะสำหรับในเลขดับ10หน่วยนะครับในงวดที่ผ่านมานี่ดับไปที่เลข8นะครับผมเลขออกไปที่46เนาะ สำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยได้ไปที่เลข6นะครับดับไปที่เลข6เนาะนะครับในงวดนี้ นะครับดับไปที่เลข6นะครับสำหรับในเลขดับ10หน่วย ในสูตรที่1นะครับ ดับ10หน่วยนะครับสูตรที่1ดับไปที่เลข6นะครับ ติดไฟสักหน่อยมันค่ำแล้วไฟสักหน่อยนึง เอาเปิดไฟแล้วนะครับ ก็จะดับไปที่เลข6นะครับในสูตรที่1เนาะ ไปที่เลข6แล้วดับ6นะครับ10หน่วยนะครับ ต่อไปสูตรที่2นะครับสูตรที่2นะครับสูตรนี้ก็เดินถึง27นะครับ27นะครับงวดต่อไปเป็นงวดที่28นะครับตัวสีแดงๆนี้ก็คือตัวที่ดับนะครับดับ10หน่วยนะครับไม่มาเลยนะครับ10หน่วย ในงวดนี้นะครับดับมาถึง27งวดงวดนี้เป็นงวดที่28ดับ10หน่วยนะครับดับไปที่เลข0นะ ดับไปที่เลข0นะครับเพื่อนๆเนาะ0ของเราติดแล้วนะครับติดดับแล้วนะครับเลข0นะครับ เลข0ติดดับนะครับ10หน่วยจะไปหลักร้อยหรือไม่นะครับเนาะ อ้าวดับ10หน่วยก็ดับ0นะครับ ดับ0นะครับ10หน่วยเนาะการประมวลผลนะครับเนาะในสูตรที่2การประมวลผลในเอาสูตรที่1ก่อนนะครับสูตรที่1ใช้หลักร้อย3ครั้งหลัก10ล่าง1ครั้งหลักร้อยครั้งที่1 3ครั้งแล้วก็ไปที่หลัก10ครั้งที่4บวก6คงที่นะครับในเลขตัวนี้ก็เดินแต้มไปนะครับตัวที่ไม่มีก็คือตัวที่เราจับนะครับในเลขตัวนี้เดินไปถึง9ตัวเลยนะครับ ตัวนี้เดินไป9ตัวนะครับตัวที่ไม่มีอยู่ในนี้นะครับเนาะก็จะเป็นตัวดับนะครับเดินไปถึง9ตัวนะครับ ไม่มีอยู่ใน9ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดับนะครับ วันนี้ดับ6นะครับในสูตรที่1ดับไปที่เลข6สูตรที่2นะครับ ในสูตรที่2นี้ก็เดิน9ตัวเหมือนกันนะครับเดินไป9ตัวตัวที่ไม่มีอยู่ใน9ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ไม่มานะครับ การประมวลผลใช้หลักแสน4ครั้งหลักพัน4ครั้งหลักหน่วยบน2ครั้งหลักร้อยครั้งที่1หน่วยครั้งที่2 10ครั้งที่3หน่วยครั้งที่3 2ครั้งแล้วก็ร้อยครั้งที่4แล้วก็10ครั้งที่4 3ครั้งบวก9คงที่แล้วก็เดินไปนะครับจะมีบวก2อยู่ในตัวที่5นะครับ1 2 3 4ตัวที่5นี้ก็จะบวก2ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่ไม่มีอยู่ใน9ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดับนะครับในชุดนี้เดิน28 27งวดนะงวดต่อไปเป็นงวดที่28นะครับเนาะ ก็ไปติดที่เลข0นะครับเนาะเพราะว่าเราฟันไปที่0นะครับ0ก็ติดแล้วนะครับเนาะนะครับแล้วต่อไปนะครับ เราจะไปในสูตรที่3นะครับเนาะสูตรที่3ในเลขดับในสูตรที่3ก็คือสูตรนี้สูตรนี้ก็ดับยาวมาถึง27 นะครับ25งวดแล้วนะครับ25งวดนะครับ ในชุดนี้นะครับ นะครับเนาะการดับก็คือตัวนี้นะครับเนาะเราจะจับเอาตำแหน่งที่นะครับตัวนี้เนาะนะครับ ตำแหน่งตัวนี้ ก็คือ ได้เท่าไหร่บวก2เนี่ยนะครับเนาะนี่ครับ เราจะเขียนไว้ว่าได้เท่าไหร่บวก2นี่จะเป็นตัวดับนะครับกากบาทไว้นะครับก็คือตัวที่1นี่นะครับก็คือตัวที่1นี้คำนวณมาแล้วได้ตัวที่1นะครับได้0นะครับได้0ตัวที่1ได้0บวก2ก็จะได้2เป็นตัวดับเลยนะครับ ได้7นะครับบวก2ก็จะเป็น9นะครับได้8บวก2เป็น0ได้3บวก2เป็น5ได้6บวก3เป็น8ได้4บวก3บวก2เป็น6ได้4บวก2เป็น6ได้3บวก2เป็น5นะครับก็แบบนี้นะครับเดินแบบนี้เนาะนะครับเราจะบวก2นะครับก็จะไม่มานะครับเนาะ นะครับใน2ตัวบนนะครับในงวดที่ผ่านมานี่นะครับคำนวณมาได้เลข9นะครับ9บวก2ก็จะเป็น1ดับ1เนี่ยนะครับเนาะก็ไม่มานะครับออก4 6นะครับในงวดนี้คำนวณออกมาแล้วได้เลข5นะครับบวก2ก็จะเป็น7นะครับ7ดับ10หน่วยเบิดนะครับมีแต่ตัวเด่นๆทั้งนั้นเลยนะครับที่ดับนะครับ ดับ7นะครับ <laughs> เป็นจังไดล่ะวะเจ้าเอ้ยพี่น้องเอ้ย นะครับตัวเด่นนี้ดับเลยนะครับต่อไปนะครับ ดับ110หน่วยเลยนะครับดับ3หลักนะครับในชุดนี้ก็คือดับ3หลักนะครับ เดินมาถึง33งวด32งวดนะครับนี่นะครับการประมวลผลเลข3ตำแหน่งนี้หลักร้อยหลักหน่วยบนแล้วก็หลักหน่วยล่าง2ครั้งบวก1เป็นเลขดับเลยนะครับ นี่นะครับดับตัวนี้ดับมาถึง32งวดไม่มาเลยนะครับไม่มานะครับ นี่นะครับดับ3นี่ครับ504ดับ2นะครับดับ0ดับ2ดับ4นะครับดับ2ไม่มานะครับดับ1ไม่มาดับ7ดับ0ดับ2ดับ9ดับ0ดับ4ดับ4ดับ4ดับ3ดับ0ดับ1 1 3 6 0 4 7 6นะครับไม่มาเลยนะครับแล้วก็ต่อมาเลยนะครับต่อมาเลยดับ8นะครับ ออก2 4 6ดับ1 3 2 4ดับ0 8 5 2ดับ1 8 6 5ดับ0 3 5 6ดับ2ในงวดล่าสุดนี้ออก6 4 6งวดนี้ดับ9ตืดนะครับเพื่อนๆนะมีแต่ตัวเด่นๆทั้งนั้นเลย ดับไปที่เลข9เพราะฉะนั้นนะครับ หลักหน่วยก็จะเหลืออยู่2 3ตัว นะครับหลัก10จะเหลืออยู่3ตัวเหมือนกันนะครับตัวที่เหลือนะครับนะตัวที่ไม่ติดเลยก็คือนะครับในหลัก10นี้มันเป็นเลขคู่นะครับคู่ดับไปแล้ว2ตัวก็จะเป็นนะครับ2 4แล้วก็8เหลืออยู่3ตัวนะครับในหลักหน่วยก็จะเหลือไปที่1 3 5 นะครับ3ตัวหลักละ3ตัวนะครับ นี่นะครับเนาะจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับสำหรับในเลขดับนะครับ นี้ดับ10หน่วยนะครับ6 4ตัวนะครับ6 0 2 6 0 7 9แต่ว่าหลักหน่วยเนี่ยมันเป็นเลขคี่นะครับหลัก10มันเป็นเลขคู่ ติดไปแล้วนะครับหลักละ2ตัวนะครับเพราะฉะนั้นจะเหลือหลักละ3ตัวจับคู่กันได้9คู่ก็จะเป็น2 1นะครับ2 1เนาะอันนี้เป็นสูตรดับนะครับ2 1สูตรดับบวกคู่คี่นะครับ2 1 2 3แล้วก็2 5นะครับ25โอ้ยตัวหนังสือเป็นสิแล้วก็4 1แล้วก็4 3แล้วก็4 5แล้วก็8 1 8 3แล้วก็8 5ได้9คู่นะครับสูตรหลักดับสูตรนี้นะครับ ไม่มานะครับไม่มานะครับแต่ว่าคู่คี่ของเรานี่ก็แน่นเหมือนกันนะครับเพราะว่าในคู่คี่นะครับเราชนกันถึงโอ้โห3 4 สูตรเลยนะครับนี่นะครับก็คือสูตรคู่คี่นะครับ คู่นี่มาถึง3สูตรเลยเป็นเลขคู่นะครับแล้วก็หลักหน่วยนี่ก็มา2สูตรนี่นะครับถ้ามันไม่แย้งกันเราก็จับเอา2สูตรถ้ามันแย้งกันเราจะใช้สูตรที่3นะครับถ้ามันได้คู่ได้คี่เราจะใช้สูตรที่3แต่ตัวนี้มันยังไปด้วยกันอยู่ก็คือได้เลขคี่เหมือนกันนะครับแต่เลขคี่นี้ติดไป2ตัวนะครับก็คือ7นะครับและก็9นะครับ แล้วก็หลักตัวนี้นะครับเนาะก็ติดไป2ตัวเหมือนกันนะครับ0กับ6นะครับ0และ6นะครับ ตัวนี้นะครับออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับก็จะ ตัว0นี่ก็ติดไปนะครับตัว6ก็ติดไปนะครับหลักหน่วยก็7แล้วก็9นะครับ ตัดไป2หลักนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเหลือเลขอยู่9คู่นะครับเนี่ยนะครับ9คู่นี้ เหลือเลขอยู่9คู่นะครับ สำหรับในชุดนี้นะครับก็คือเลขดับ10หน่วยนะครับ แต่ตัวนี้ดับถึง3หลักเลยนะครับเลข9เนี่ยดับ3หลักเลย110หน่วยไม่มี9นะครับตัวนี้110หน่วยไม่มี9เพราะฉะนั้นนะครับเลขเหลือ2ตัว1 3 5แต่เลขเด่นของเรานะครับเนาะเลขเด่นของเรามันไปที่0กับ1เพราะฉะนั้นมันจะเหลือเลข1อยู่ตรงนี้นะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ของเรายังติดอยู่นะครับยังติดอยู่นะครับยังไม่ติด นะครับยังไม่ติดเนาะนะครับ ก็จะมีเลข1อยู่นะครับสำหรับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับก็ยังไม่นะก็เป็นเลขที่เดินดีนะเลขที่เดินดี นะล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ นะครับในงวดนี้นะครับล้านเปอร์เซ็นต์ได้เลขไปที่01389นี่นะครับเนาะมันก็จะติดไปที่0แล้วก็9นะครับใน10หน่วยนะครับก็จะเหลือเลข3ตัว138เราก็จับเอา138นี่เลยไหมนะครับ38ก็สวยนะครับ38นะครับในงวดนี้นะครับ38นะครับ 38 35 38นี่ถ้า83นะครับ83เพราะว่ามันเป็นหลักสิบเป็นเลขคู่นะครับ อันนี้เป็นสูตรดับนะครับ10หน่วยนะครับ ดับไป4ตัวนะครับ เอาละครับผมสำหรับใน เลขบทสรุปนะครับ เดี๋ยวในเสียมาลง3ตัวบนนะครับ แล้วก็แต้มรวม3ตัวบนให้เพื่อนเนาะนะครับ ผมในคลิปนี้กายใบเพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ